ถ้อยคำหนุนใจวันนี้จะเป็นการรวบรวมตัวอย่างข้อพระคำที่เกี่ยวกับการยกโทษ การให้อภัยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตคริสเตียนของเรา เพราะพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่าให้เราให้อภัยผู้อื่น และพระองค์จะให้อภัยเรา หากเราไม่ให้อภัยผู้อื่น เราก็จะไม่ได้รับการให้อภัยนั้นเช่นกัน เมื่อเราฟังพระคำบ่อยๆ ข้อพระคัมภีร์นั้นๆ ก็จะประทับฝังลึกไว้ในใจเราทีละนิดทีละนิด ก็เหมือนการถูกหล่อเลี้ยงด้วยอาหารด้วยน้ำ เหมือนอย่างที่ร่างกายจำเป็น แต่พระคำของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อเราได้รับความรอดจากพระองค์แล้ว ได้รับการบังเกิดใหม่ ชีวิตใหม่แล้ว เราจำเป็นต้องเติบโต หากไม่ได้รับประทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนี้ เราก็ไม่สามารถเติบโตได้ คริสเตียนทั้งหลายเมื่อได้มารับเชื่อ ได้รับการบังเกิดใหม่ ซึ่งพระเจ้าประทานให้เราเป็นของขวัญ ส่วนหน้าที่ของเราเมื่อรับของขวัญแล้ว เราก็ต้องแกะเอาของออกจากกล่อง และนำไปใช้ เราต้องมีการปฏิบัติเพื่อเคลื่อนให้ความอยู่รอดนั้นยังดำรงอยู่กับเรา จนถึงวันนั้นที่พระเยซูคริสต์ได้มารับไป ในคลิปรวบรวมตัวอย่างพระธรรมคำสอนนี้ เป็นตัวอย่างของพระคำหนุนใจในหนังสือพระคัมภีร์ ซึ่งถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกไว้ให้กับเรานั้น เป็นถ้อยคำความจริง ช่วยเตือนสติ ปลอบประโลมใจ และช่วยให้เราดำรงอยู่ในทางของพระองค์ คลิปนี้จะช่วยให้เราจดจำระลึกถึงความดีงามของพระองค์ ที่ทรงเมตตาและให้อภัยเสมอมา และเพื่อเตือนใจเราให้ระลึกให้ได้ว่าเราก็จะต้องให้อภัยเช่นกัน ขอแนะนำให้ทุกคนนอกเหนือจากการฟังเพื่อความคุ้นเคยและจดจำแล้ว ให้หาเวลาศึกษาพระคำ นำข้อความหนึ่งที่จำได้ในแต่ละวันไปเปิดพระคัมภีร์อ่านบทนั้นทั้งบท อธิษฐานให้พระเจ้าเปิดเผยก่อน นี่ก็จะเป็นการเริ่มหัดอ่านพระคัมภีร์ให้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น และเข้าใจส่วนลึกได้มากขึ้น ด้วยการที่พระเจ้าจะคุยกับเรา มาฟังพระธรรมคำสอนในแต่ละข้อที่เกี่ยวกับการให้อภัย ในหนังสือแมทธิว บทที่หก ข้อที่สิบสี่ สิบห้า เพราะว่าถ้าท่านยกการละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะทรงโปรดยกโทษให้ท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยกการละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกการละเมิดของท่านเหมือนกัน ข้อความนี้พระเจ้าทรงตรัสบอกเราไว้อย่างชัดเจน ว่าถ้าเราต้องการถูกยกโทษ เราจะต้องยกโทษให้คนนั้นๆด้วย ในหนังสือแมทธิวเช่นกันบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า หากพี่น้องของข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราไม่ได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น แต่เจ็ดสิบครั้งคูณด้วยเจ็ด ความหมายในข้อความนี้ไม่ใช่ให้เรามาบวกลบคูณหารเพื่อได้ตัวเลขที่ชัดเจน เพื่อเราจะได้ให้อภัยไปตามจำนวนที่ถูกบอก แต่พระเจ้าต้องการให้เราให้อภัยแบบ no limit คือไม่มีขีดจำกัด ในหนังสือมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบห้า เมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดจงยกโทษให้ผู้นั้นเสีย เพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะโปรดยกการละเมิดของท่านด้วย ข้อความนี้ก็เช่นกันที่ยืนยันว่าการให้อภัยนั้นสำคัญเพียงไร ความจริงใจนั้นสามารถเห็นได้ในประโยคว่า ถ้านึกขึ้นได้ว่าคนนี้เรายังมีใจไม่ให้อภัยกับเขา เราต้องละทุกอย่างในตอนนั้นเลย อย่าปล่อยไป แล้วให้อภัยเขาก่อน แล้วถึงอธิษฐานต่อ ในหนังสือลูกาบทที่ หก ข้อที่ สามสิบเจ็ด อย่าวินิจฉัยโทษเขา และท่านทั้งหลายจะไม่ได้ถูกวินิจฉัยโทษ อย่ากล่าวโทษเขา และท่านทั้งหลายจะไม่ถูกกล่าวโทษ จงยกโทษให้เขา และท่านจะได้รับการอภัยโทษ ข้อความนี้รวมถึงการตัดสินไว้ด้วย เรากล่าวโทษเขาก็เพราะว่าเราได้ตัดสินเขาไปแล้ว และเราก็คิดว่าเขาสมควรที่จะได้รับโทษ นั่นก็ได้แสดงให้เห็นเจตนาในใจว่าเราถือโทษอยู่ และไม่ปล่อยไม่ให้อภัย ในหนังสือลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สามถึงสี่ จงระวังตัวให้ดี ถ้าพี่น้องทำการละเมิดต่อท่าน จงเตือนเขา และถ้าเขากลับใจแล้ว จงยกโทษให้เขา แม้เขาจะทำการละเมิดต่อท่านวันหนึ่งเจ็ดหน และจะกลับมาหาท่านทั้งเจ็ดหนในวันเดียวกัน แล้วว่าฉันกลับใจแล้ว จงยกโทษให้เขาเถิด ข้อนี้จะเหมือนกับข้อพระธรรมแมทธิวบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ที่กล่าวไว้เมื่อกี้นี้ ในเรื่องของการจะให้กี่ครั้ง ให้อภัยกี่ครั้งจึงนับว่าพอ ในประโยคที่กล่าวว่าจงเตือนเขา และถ้าเขากลับใจแล้วจงยกโทษให้เขา เราจะเห็นขั้นตอนของการให้อภัย โดยที่เราไม่ได้เมินเฉย ทำไม่รู้ไม่เห็น เราเห็น เราบอกความจริง เราตักเตือนบอกเขา และเราให้อภัย และในประโยคถัดมาที่กล่าวว่าแล้วถ้าทำอีก และกลับมาอีกกี่ครั้ง เราก็ให้อภัย ในที่นี้เราไม่ได้ให้อภัยเพราะผลลัพธ์เปลี่ยน ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะเป็นอย่างไร หน้าที่ของเราคือให้อภัย ในหนังสือเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่สามสิบสอง และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และให้อภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้อภัยโทษแก่ท่าน เพราะเห็นแก่พระคริสต์ หากเราไม่มีพระคริสต์มาทรงไถ่เรา เราจะไม่ได้รับการให้อภัยนั้นเลย เมื่อเราระลึกถึงพระคุณในการเสียสละของพระองค์ การให้อภัยนั้นควรจะง่ายขึ้น เพราะไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบกับความบาปที่เราเคยเป็นทาสมาก่อน หากเราเป็นคนที่ให้อภัยยาก หรือบอกตัวเองว่าไม่ได้ ทำไม่ได้ ลองระลึกถึงพระคุณนั้น เราสามารถจะให้ต่อกับอีกคนหนึ่งนั้นได้ไหม และเช่นกันในหนังสือโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสาม จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกันก็จงยกโทษให้กันและกัน พระคริสต์ได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน ในหนังสือกิจการบทที่สามข้อที่สิบเก้า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่ เพื่อจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อเวลาชื่นใจยินดีจะได้มาจากพระพักตร์ของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้า การให้อภัยคือการให้โอกาส ให้คนเหล่านั้นรวมทั้งเราด้วย กลับใจใหม่ ตั้งใจใหม่ การไม่ให้อภัยคือการทำโทษ การไม่ให้โอกาส การไม่ให้อภัยถือได้ว่าเป็นฆาตกรรมฝ่ายจิตวิญญาณ เราอาจจะไม่เคยระลึกถึงความรุนแรงนั้นเลย แต่พระเจ้ารู้ และเข้าใจความละเอียดในใจ พระองค์จึงทรงกำหนดการให้อภัยสำคัญต่อความรอดของเรา หนังสือกิจการบทที่สิบข้อที่สี่สิบสาม ศาสดาพยากรณ์ทั้งหลาย ย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ว่า ผู้ใดที่เชื่อถือในพระองค์นั้นจะได้รับการทรงยกความผิดของเขา เพราะพระนามของพระองค์เป็นข้อความยืนยันอีกข้อหนึ่ง และในหนังสือกิจการเช่นกันบทที่สิบสามข้อสามสิบแปด เหตุฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย จงเข้าใจเถิดว่า โดยพระองค์นั้นแหละ จึงได้ประกาศการยกความผิดแก่ท่านทั้งหลาย ในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ในข้อความนี้กล่าวถึงการสารภาพบาป ซึ่งสำคัญในลักษณะที่ตัวตนเรายอมจำนน ถ่อมใจพอที่จะยอมรับความจริง เราถึงได้กล้ากล่าวคำสารภาพ เมื่อเราสำนึกได้และยอมรับ และกล้าที่จะทำ สิ่งถัดมานั้นก็คือสารภาพ นั่นคือเราบอกกับพระเจ้าว่าเราผิด เราพลาด เราไม่สมควร นั่นต้องใช้ความถ่อมใจพอ ยอมจำนนพอ จึงสารภาพออกมาได้ ขั้นตอนของการสารภาพจะมาก่อน การที่เราขอให้ใครคนหนึ่งให้อภัย พระเจ้าทรงพอพระทัยเมื่อเรามาสารภาพต่อหน้าพระองค์ เพราะเราสำนึกถ่อมตนถ่อมใจ พระองค์เป็นพระบิดาที่แสนดี พระองค์จึงยกโทษและไม่ถือกรณีนั้นไว้อีกต่อไป ในหนังสือหนึ่งยอห์นเช่นกัน บทที่สอง ข้อที่สิบสอง ลูกเล็กๆทั้งหลายเอ๋ย ข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงท่าน เพราะว่าบาปของท่านได้รับการให้อภัยแล้ว เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ของเรา ในหนังสือฮิบรูบทที่แปดข้อที่สิบสอง เพราะเราจะกรุณาต่อการอธรรมของเขา และจะไม่จดจำบาปและความชั่วช้าของเขาอีกต่อไป เมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์ดั้งเดิม เราจะเห็นว่าบุตรหลานอิสราเอลทรยศหันหน้าออกจากพระองค์ไม่รู้กี่ครั้งกี่หน สิ่งที่พระองค์ขอคือกลับใจ หันใจกลับมาหาพระองค์ เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงให้อภัยได้ ถ้าเรามองลึกเข้าไปว่าทำไมพระองค์ทรงเรียกให้กลับใจ พระองค์ถึงจะให้อภัย ทำไมพระองค์ให้อภัยเลย และให้เราเปลี่ยนเลยไม่ได้เหรอ ในเมื่อพระองค์ทรงทำได้ทุกอย่าง ความจริงคือ สัจจะในพระวาทะของพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าของการจัดระเบียบ ทุกอย่างในจักรวาลจึงมีระเบียบ พระองค์เป็นพระเจ้าของแบบแผน แบบแผนนั้นๆเมื่อถูกวางไว้แล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะมิฉะนั้นโลกคงหมุนบ้างไม่หมุนบ้างตามอำเภอใจ ดังนั้นกฎระเบียบคือกลับใจก่อน หันใจมาก่อน เพราะว่าสำนึกระลึกได้ และถ่อมน้อมใจ และขอเพื่อจะได้รับการให้อภัย ในหนังสือโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่ง เหตุฉะนั้นบัดนี้การปรับโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ผู้ไม่ดำเนินตามฝ่ายเนื้อหนัง แต่ตามฝ่ายพระวิญญาณ ลองนึกภาพพระเยซูเป็นทนายความร้องคดีให้เรา และศาลก็ได้ตัดสินยกเลิกความทั้งหมดของเรา พิจารณายกเลิกความผิด นั่นคือภาพของข้อความนี้ ในหนังสือสองโครินธ์บทที่สองข้อเจ็ด ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรจะยกโทษให้ผู้นั้น และปลอบประโลมใจเขาต่างหาก กลัวว่าคนเช่นนั้นจะจมลงในความทุกข์เหลือล้น ในข้อความนี้เราจะเห็นการให้อภัยมากับความเมตตากรุณา จึงสามารถนอกจากจะให้อภัยผู้นั้นแล้ว ยังสามารถปลอบประโลมใจผู้นั้นได้อีกด้วย ในหนังสืออิสยาห์ข้อที่หนึ่งถึงสิบแปด พระเยโฮวาตรัสว่า มาเถิด ให้เราสู้ความกัน ถึงบาปของเจ้าเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวเป็นหิมะ ถึงมันจะแดงอย่างผ้าแดง ก็จะกลายเป็นอย่างขนแกะ ไม่มีการยกโทษ ให้อภัยไหนเลย ยิ่งใหญ่ไปกว่าการเสียสละขององค์พระเยซูคริสต์ ที่แลกความบาปของเราด้วยพระโลหิต จนเรากลายเป็นสีขาวดังหิมะหรือขนแกะ ในหนังสือเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สามสิบสี่ และทุกคนจะไม่สอนเพื่อนบ้านของตนและพี่น้องของตนแต่ละคนอีกว่า จงรู้จักพระเยโฮวา เพราะเขาทั้งหลายจะรู้จักเราหมด ตั้งแต่คนเล็กน้อยที่สุดจนถึงคนใหญ่โตที่สุด พระเยโฮวาตรัสดังนี้แหละ เพราะเราจะให้อภัยความชั่วช้าของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป ถึงแม้ในยุคสมัยนั้นก่อนพระเยซูจะเสด็จมาประสูติเป็นมนุษย์ พระเจ้าก็ได้บอกไว้แล้วว่าหากกลับใจพระองค์จะยกโทษให้ ในคำว่าจะไม่จดจำบาปอีกต่อไป เราจะเห็นได้ว่าการให้อภัยคือการปลดปล่อยอย่างสิ้นเชิง ไม่จดจำไม่บันทึกไว้ ในหนังสือมีคาบทที่เจ็ดข้อที่สิบเก้า พระองค์จะทรงหันกลับมาอีก พระองค์จะทรงเมตตาเราทั้งหลาย พระองค์จะทรงเหยียบความชั่วช้าของเราไว้ พระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปทั้งหลายของเขาลงไปในที่ลึกของทะเล และภาพนี้อีกเช่นกัน การให้อภัยนั้นคือการสลัดความทรงจำ การจบสิ้นในการผูกมัด ซึ่งทำให้ผู้นั้นเป็นทาสของความผิด ในหนังสือกาลาเทียบทที่หกข้อที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย ถ้าผู้ใดถูกครอบงำอยู่ในความผิดบาป ท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ จงช่วยผู้นั้นด้วยใจอ่อนสุภาพ ให้เขากลับตั้งตัวใหม่ แต่ให้ระวังตัวเอง เกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วย ในข้อความนี้เราจะเห็นอีกแง่มุมหนึ่งของการให้อภัย คือเมื่อเห็นความผิด เนื่องจากความเป็นพี่น้อง เราผู้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ ไม่ควรเมินเฉย แต่ควรช่วยให้เขากลับใจ ด้วยความอ่อนน้อมสุภาพ หากเราโกรธ ตัดสิน และมีใจผูกติดกับการตำหนิ เราก็จะมีเชื้อของการไม่ให้อภัยเกิดขึ้น ซึ่งเราจะไม่เตือนเขา และหากเตือนก็อาจจะใช้อารมณ์ ซึ่งภาพนี้แสดงถึงการมีใจไม่ให้อภัย ในเพลงสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อที่สิบสอง ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการละเมิดของเราจากเราไปไกลเท่านั้น แสดงถึงความหมดจดในการให้อภัยของพระองค์ ในเพลงสดุดีบทที่แปดสิบหกข้อที่ห้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ประเสริฐ และทรงพร้อมที่จะประทานอภัย อุดมด้วยความเมตตาต่อบรรดาผู้ร้องทูลพระองค์ หนึ่งในลักษณะที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็คือการให้อภัย พระเจ้าคือความรัก เป็นความรัก นั่นคือความเป็นของพระองค์ เป็นพระลักษณะของพระองค์ ไม่ใช่การกระทำแสดงความรัก หรือการแสดงออก เช่นเดียวกับการให้อภัย เพราะความรักเดินเคียงข้างมากับการให้อภัย หากผู้ใดไม่สามารถให้อภัยได้ นั่นก็แสดงให้เห็นถึงหัวใจที่เหือดแห้งขาดความรัก ก่อนที่จะร่วมอธิษฐานกันในวันนี้ จะขอแนะนำว่าในขณะที่เราอธิษฐานในทุกๆครั้งที่นำมีการนำอธิษฐาน ขอให้เราน้อมใจ ถ่อมใจ ยกทั้งหมดของเราให้กับพระองค์ ยอมจำนนจริงๆ ทิ้งตัวตนและความต้องการทั้งหมดมอบให้พระองค์ เชื่อและไว้วางใจว่าทุกอย่างที่เราจำเป็น พระองค์ทรงรู้และพระองค์จะทรงดูแลอย่างแน่นอน มาร่วมอธิษฐานกัน พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงส่งองค์พระเยซูคริสต์ลงมาปลดเปลื้องความบาปด้วยการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ชะล้างลูกให้ใสสะอาดขาวดังหิมะ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงยกโทษให้อภัยต่อลูกทั้งหลาย พระองค์ทรงสอนความจริงต่อลูกทั้งหลาย พระคำพระวจนะที่พระองค์ทิ้งไว้ให้เป็นแนวทางและขัดเกลาหัวใจ ลูกขอสารภาพบาปที่ลูกทั้งหลายละเลย ไม่เห็นความสำคัญ และก็ยังคงใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยหัวใจที่ไม่จริงจังเท่าไหร่ กับความรักและการให้อภัย บางครั้งลูกคิดว่าได้ให้อภัยคนคนนั้นแล้ว แต่เมื่อฟังหรืออ่านพระวจนะพระธรรมของพระองค์ ลูกสามารถเห็นเลยว่าลูกยังห่างไกลอยู่นัก ลูกยังไม่ได้ให้อภัยจริงๆ ขอให้พระองค์ให้อภัยลูกด้วย ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนให้เห็นความสำคัญของการให้อภัย ขอบคุณพระองค์ที่สอนให้ลูกน้อมใจถ่อมใจยอมจำนน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสารภาพบาป และการขอให้อภัย และในทางกลับกันสามารถเข้าใจผู้อื่นที่รู้สึกและจำเป็นที่จะต้องได้รับการให้อภัย ลูกขอไม่ตัดสิน ไม่ตำหนิ ไม่พิจารณาความผิดของผู้อื่น ไม่ผูกติดยึดติด ถือโทษเขาเหล่านั้น ด้วยการกักการให้อภัยไว้อีกต่อไป ขอพระองค์โปรดเมตตาเปลี่ยนหัวใจที่แข็งกระด้างนี้ด้วย ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนหัวใจนี้ให้อ่อนโยนสุภาพนอบน้อมถ่อมตน ขอพระองค์โปรดให้ตาของลูกทั้งหลายเห็นผู้คนเหล่านั้นอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์มองเห็น ขอพระองค์โปรดให้หูของลูกทั้งหลายได้ยินความจริงและยอมรับความจริง สามารถเข้าใจพื้นฐาน เข้าใจเหตุผลที่คนเหล่านั้นอาจพูดไม่ถูกหู ขอพระองค์ประทานปัญญาของพระองค์ที่จะทำให้ลูกเข้าใจหัวใจของผู้คนเหล่านั้น เข้าใจในความเจ็บปวด เข้าใจในการกระทำหรือพฤติกรรมนั้นๆที่เขาแสดงออก และที่สำคัญที่สุดขอพระองค์ช่วยลูกให้สามารถให้อภัยเขาเหล่านั้นได้ ไม่จดจำไม่บันทึก ไม่เก็บมาคิด ไม่เก็บมาผูกติดอีกต่อไป ขอพระองค์โปรดเตือนสติให้ระลึกถึงพระคุณ ว่าตัวลูกทั้งหลายเองนั้นก็ยังต้องถูกให้อภัยเลย ทั้งที่ความบาปที่ติดตัวนั้นหนาและไม่คู่ควร การให้อภัยของพระองค์ยิ่งใหญ่นัก ลูกทั้งหลายได้เห็นความสำคัญของการให้อภัยแล้ว ลูกจะเชื่อและเชื่อฟังพระองค์ ลูกทั้งหลายขอปล่อยพวกเขาทั้งหลายที่ลูกถือติดผูกไว้ รวมทั้งตัวลูกเองให้เป็นอิสระ ขอพระองค์ปรับหัวใจดวงนี้ให้อ่อนโยนและขาวสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ลูกทั้งหลายสามารถเป็นผู้ให้ และการให้ที่ยิ่งใหญ่นั้นก็คือการให้อภัย ลูกทั้งหลายขอร่วมใจกันอธิษฐานปลดปล่อยทุกคนให้หลุดจากการเป็นทาสของการไม่ให้อภัย แต่ขออธิษฐานให้ทุกคนสามารถอธิษฐานให้กันและกันได้ และด้วยการปลดปล่อยที่ยิ่งใหญ่นี้ ลูกทั้งหลายขอความเมตตา ขอให้พระองค์ประทานสภาพร่างกาย การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และทุกอย่างที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตนี้ ให้ได้ถูกเกื้อหนุนและยกระดับขึ้น สิ่งที่ติดขัด ขัดขวางและปัญหาต่างๆ ได้หลุดมลายหายไป ขอให้ความคิดและความรู้สึกอารมณ์อยู่ภายใต้การควบคุมและแนวทางของพระองค์ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในแมทธิว บทที่เจ็ด ข้อที่ เจ็ดถึงแปด ว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้รับ คนที่แสวงหาก็พบ คนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ลูกทั้งหลายจึงขอ และลูกก็รู้ว่าจะได้รับตามเวลาที่พระองค์วางแผนไว้ ลูกขอวางความกังวลทั้งหมดไว้ที่พระบาทของพระองค์ และขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน หากคำอธิษฐานนี้แตะใจผู้ฟัง ในสัญลักษณ์ของการยอมรับ ให้เราเขียนเอเมน ลงไปในคอมเมนต์ หากใครที่ต้องการให้อธิษฐานให้เป็นพิเศษ ก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ แล้วเราจะอธิษฐานให้ ทุกๆคนสำคัญ พี่น้องทุกคนไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าสำคัญ ในคำอธิษฐานที่ส่งมาถูกตอบทั้งหมด ขอจงเชื่อและวางใจ ขอพระเจ้าทรงนำและอวยพรตลอดเวลา